สวัสดีค่ะ
สวัสดี อยู่ครัวต้นน้ำ
วันนี้พาเด็กๆมากินอะไรคะ
พาเด็กๆมากินกุ้งหน่อย
แหม นี่กุ้ง เป็นไงล่ะ น่ากินเปล่า อันนี้เป็นยำอะไรนะเพื่อน
ยำ original
เห็ด
ใช่
อันนี้ต้มยำ
ต้มยำน้ำใสปลาคัง
เพื่อนชวนใครแล้วใครไม่มาบ้างนะ
ชวนหมัดกับเหาไม่มาสมน้ำหน้า
เก็บ
เห็บเห็บด้วยเห็บด้วย
เห็บด้วยใช่ไหม
ดูดูดู อวดหน่อย
อวดนี่ว่ามันน่ากินขนาดไหนนี่ เยิ้มมาเชียว ไงล่ะ อิจฉาเขาไหม
คืออยากบอกว่า 3 คน 6 ตัว แพงมาก
ไม่บอกราคาดีกว่า
ถ้าไม่หมดเดี๋ยวจะเอาเปลือกไปฝากนะ หมัด
ก็ชวนแล้วนะ จะมาอิจฉากันทีหลังไม่ได้ ไปแล้วไปกินกุ้งก่อนดีกว่า
แซ่บเวอร์
บ๊ายบายไอ้บ๊ายบายหน่อย